สวัสดีนักเรียนที่ขี้ลืมทุกท่านนะคะ วันนี้ครูส้มจะมานำเสนอคำศัพท์ที่จะพูดว่า ฉันลืมนั่น ฉันลืมทำนี่ ฉันลืมเอาอะไรมาด้วย จะแยกออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ เลยนะคะจำไปใช้ได้ง่าย ๆ อันดับแรกคำว่าลืมคือ forget แต่ถ้าอยากจะพูดอุทานว่า อุ๊ย ฉันลืมนั่น ฉันลืมนี่ มันจะต้องผันเป็นรูปอดีตนั่นคือ forgot เป็นกริยาช่องสอง forgot คราวนี้มีอยู่สองแบบ ถ้าอยากจะบอกว่าลืมเอาอะไรมาด้วย เราเอาคำนามนั้นๆ สิ่งของที่เราลืมอะตามลงไปได้เลย เช่น อุ๊ย ฉันลืมกุญแจรถ I forgot my car key. I forgot my car key เห็นไหมเพราะว่ากุญแจรถเป็นสิ่งของ แต่ถ้าอยากจะบอกว่าฉันลืมทำอะไร ตรงนี้เป็นกริยาแล้วค่ะ จะต้องเอา to มาปักไว้ ฉันลืมโทรหาเจ้านาย โทรหาเจ้านายคือ call my boss. I forgot to call my boss. I forgot to call my boss this morning เติมเข้าไปให้ประโยคมันยาวขึ้น ดังนั้นลืมอะไรตามลงไปได้เลย แต่ถ้าลืมทำอะไรเอา to มาปักไว้นะคนขี้ลืมอย่างครูส้ม หรือใครก็ตามที่กำลังดูอยู่แล้วรู้ตัวว่าขี้ลืมนะคะ adjective ที่จะมาขยายคนขี้ลืมอย่างเราๆคือ forgetful. Forgetful ขึ้นชื่อเป็น adjective จะต้องตามหลังด้วย verb to be จริงไหมล่ะคะ เช่น ฉันเป็นคนขี้ลืม I am forgetful หรือ I'm a forgetful person นั่นเองค่ะ คุณเป็นคนขี้ลืม You are forgetful. You are a forgetful person นั่นเองค่ะ ตรงนี้คือการใช้อย่าง adjective นะคะ หลายคนคงจะเคยสับสนความแตกต่างระหว่าง forget กับ forget about ความหมายหลักไม่ต่างกันมาก คือแปลว่าลืม แต่การใช้งานนะคะ ถ้าเกิด forget about เป็นการลืมแบบนามธรรม เช่น ใครที่เป็นคนชอบลืมกฎแกรมมาอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่า I always forget about grammar rules แต่ถ้าเกิดอยากจะบอกว่าลืมที่จะหยิบเอาอะไรไปด้วย ลืมเอากระเป๋าตังค์ ลืมเอาพาสปอร์ต เหล่านี้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ Oh, I forget my wallet all the time. I always forget stuff เห็นไหมคะ stuff ตรงนี้คือชอบลืมนั่นลืมนี่ตลอดเลยนั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะทำเป็นประโยคคำถามเวลาจะออกจากบ้าน อยากจะเช็คเพื่อนว่า นี่แกลืมอะไรหรือเปล่า Did you forget นะคะ จดไปไว้เช็คเพื่อน Did you forget anything? Did you forget anything? นี่ลืมอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่า เขาต้องลืมสิ่งนั้นแน่ ๆ เลย เปลี่ยนจาก anything เป็น something. Did you forget something? Did you forget something? เห็นไหมคะ เราจะไม่มีคำว่า about ตรงนี้เอาไปใช้งานได้อย่างถูกต้องและมั่นใจ ตามที่ครูส้ม present ไปเลยค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วไหนลองคอมเมนต์บอกครูส้มซิว่าเราเป็นคนขี้ลืมหรือเปล่า ถ้าขี้ลืมพิมพ์ว่า I'm forgetful ถ้าเป็นคนไม่ขี้ลืม I'm not forgetful จะรอดูนะคะ